เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มาพูดคุยกับพี่หมิว
ครับ
willy กันดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องละครที่วันนี้จะ on air กันแล้วนะคะกับเรื่อง Soo Fun Nirundorn
ใช่แล้ว
ครับ
มีอีกหนึ่งคำถามนะครับ ที่แฟนๆรายการฝากเข้ามาเยอะมากเลย
ค่ะ อืม
อืม
อยากจะรู้ว่าการกลับมาร่วมงานกันของพี่ willy กับพี่หมิวในละครเรื่อง Soo Fun Nirundorn เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงครับคุณหมิวครับ
ครับ
ค่ะก็เหมือนเดิมนะคะ
อืม
ก็ไม่ได้ร่วมกันมานานแต่เวลาเจอกันแล้วทีมงานก็เหมือนเดิมกับพี่ไก่ก็เคยร่วมงานกันมาแล้วหลายๆคนก็เป็นทีมเดิมที่เคยรู้จักก็สนุกสนาน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มากเรื่องนี้
อืม
อืม
อะไร
ครับ
ที่เพลินครับเพลินเพราะว่าได้เจอกันทุกคน
แต่ว่ายุคของคุณ willy นี้จะสนุกเป็นพิเศษเพราะว่าจะมีมุกตลกมาให้ทุกคนเฮฮา
อืม
มันจะเป็นอะไรที่ยังไม่เครียดเท่าไหร่ครับ
ตลอดเวลา ค่ะ
ครับ
มุกอดีตตอนที่ตละครไปอดีตเนี่ยโอ้โหสงสารมาก
แต่พอกลับไปในอดีตเนี่ยทุกคนจะต้องดูบทมากไงคะทุกคนเพราะบทจะยาก
อ๋อ
ครับ
อืม อย่างพี่หมิวเองเนี่ยหลังจากมีครอบครัวแล้วก็กลับมาเล่นละครหลายเรื่องละแต่อย่างพี่ willy เนี่ยค่ะห่างจากละครไปค่อนข้างนานเลยได้เคาะ
ครับ
ครับ
สนิมอะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่า
พยายามแล้วฮะก็ยังเคลอะอยู่พอสมควรนะฮะ
<laughs> อย่างนี้โดน
แต่เป๊ะดังอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังมีอยู่นะฮะเราเอาสีบังไว้ไม่ให้ใครเห็นนะฮะใส่เสื้อผ้าบังสนิมไว้นิดนึงครับแต่ว่า
อืมอย่างพี่ไก่อะไรอย่างนี้ดุบ้างหรือเปล่าคะ
ก็มีฮะมีแต่จริงๆด้วยความตั้งใจอยู่แล้วเพราะว่าด้วยตัวแสดงเยอะแยะมากมายขนาดนี้ในละครเรื่องนี้นะครับเราก็ต้องตั้งใจทำให้ดี
ค่ะ อืม อ่
นะฮะก็เล
อืม
า
ยไม่ได้มีการที่แบบว่ามาไม่ใส่ใจกับงานอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ครับ
ก็เคาะสนิมกันอยู่ที่บ้านเองเลยให้หลุดให้หมดฮะ
แล้วเรื่องราวของละครเรื่อง Soo Fun Nirundorn นะครับเห็นแบบมีโปรโมทกันเยอะแยะเลยนะครับอยากทราบเรื่องย่อสักนิดหนึ่งครับพี่
ใช่ค่ะ
willy พี่หมิวครับ
คุณหมิวเล่าสิครับ
มองหน้ากันเลยนะ
ครึ่งแรกให้คุณ willy นะ
ครับ
พอมา
คือผมเล่าให้ฟังครึ่งแรก
พอถึงฟ้าผ่าปุ๊บเดี๋ยวเล่าต่อ
โอเคเพราะผมไม่ได้ไปด้วยนะเป็นเพื่อนกันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
สนิทกันมากนะครับแอบก็แอบชอบเขาอยู่แล้ว
อืม
อืม
ดูแลเขามาตลอดเลยคราวนี้เขาเริ่มได้หลักฐานต่างๆนานาที่เขาชอบอ่ะ
อืม
ครับ
เกี่ยวกับรูปบ้างเป็นหินบ้างเป็นอะไรต่ออะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในอดีตที่เขาสนใจมากเขาก็ได้บทสวดได้อะไรต่ออะไรมาจนวันหนึ่ง
ค่ะ
ฟ้าผ่ามาเปี้ยง
อืม
หายกลับไปในอดีตตัวผมติดอยู่ปัจจุบันตามหาเขาไม่เจอ
ครับ
อ๋อ
ตัวเขาหลุดกลับไปแล้วฮะ
ครับ
อืม
แล้วคุณหลุดไปไหนฮะ
ค่ะจากนั้นใช่ไหมคะหินดำที่ห้อยที่คอกับคาถาเนี่ยมันสื่อถึงคนที่อยู่ในยุคกรุงธนบุรีที่เขากำลังทำพิธีนี้อยู่พอดีเลยกับหินสีดำเนี่ยเราก็ขึ้นทางด่วนฟ้าผ่าไปถึงลงกลางวัดพอดีที่สมัยกรุงธนบุรี
อืม
อ๋อ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเจอหลวงพิพิธซึ่งแสดงบทโดยคุณ
อืม
Chatchai เปล่งพานิชนะคะ
อืม อือ
อ๋อ
ก็เป็นคนที่เราเคยเห็นจาก
หือ
ในรูป
รูปในฝันคนนี้ที่เราเคยเจอจากในยุคปัจจุบันนี่นะแต่เราก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าเรามาอยู่ในยุคนี้ได้ยังไงฝันไปหรือเปล่า
อื
แต่ก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปแล้วพยายามหาทางกลับบ้านอยู่เหมือนกันเพราะว่ายังมีความผูกพันกับครอบครัวที่บ้านแล้วก็เพื่อนด้วย
อ่า
ครับ
ครับ
แต่พอมันดำเนินไปก็ไม่แน่ใจว่ากับชายที่รักในยุคนี้ที่เราเพิ่งจะมาพบนี้กับการกลับไปเจอครอบครัวนี้เอ๊ะก็
อืม
จะเลือกทางไหนดี
จะทางไหนดียังไงยังไงมันก็มีเหตุการณ์ในอดีตมากที่น่าสนใจอยู่ซึ่งไม่อยากจะเล่าและ
อ่า โอ้
จำไม่ได้
นะ
แค่
และ
ไม่ได้
นี้ก็
ตอน
นะครับส่วนเรื่อง
แค่นี้ก็ตื่น
สุดท้าย
ต้องชม
เต้นแล้วเนาะอ๋อ
ถูกต้องนะครับเห็นบอกเรื่องราวที่นำเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือจี้หินสีดำ
ใช่ที่พี่หมิวพูด
ค่ะ
ใช่ไหมครับเห็นบอกว่ามี2อันในโลกเท่านั้นนะครับ
ถึงเมื่อกี้นี้
โหหาไม่ได้อีกแล้วนะ
เพียงแค่2 ชิ้น
ค่ะ
ไม่มีอีกแล้วในโลกนี้มีแค่2ชิ้นนี้เท่านั้น
ไม่มีแล้วใช่ไหม อยู่กับพี่อะไรนะพี่พัดเฟื่องนะครับที่ใส่ในนางเอกของเรื่องแล้วก็พี่ไก่วรายุทธนะครับใส่ทั้งวันเป็น
ค่ะ ค่ะ เท่านั้น
นางเอกนอกเรื่องครับนางเอก
นางเอกสุดฤทธิ์
ค่ะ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 
นอกเรื่อง
ครับ
ครับผม
อืม
สำหรับตัวละครกวินที่พี่ willy เล่นในเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีความสำคัญยังไงกับเรื่องราวครับ
ครับ คือจริงๆอาจจะเป็นตัวเชื่อมคนเดียวที่สามารถไปหาหลักฐานต่างๆและวิธีการในการที่จะพยายามพาพัดเฟื่องกลับมาสู่ปัจจุบันได้เพราะเราเป็นนักโบราณคดีเป็นอาจารย์สอนอยู่นะครับเราก็พยายามจะปฏิปต่อเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะต้องพานางเอกกลับมาให้ได้
อื ม อ๋อครับ อื
อืม
ม
แค่นั้นเองเลยเพราะเป็นหน้าที่ที่คุณพ่อคุณแม่เขาฝากฝังด้วยครอบครัวสนิทกันหมด
ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็จริงๆในใจเราก็คงแอบรักเขาอยู่แล้วก็
อืม
อืม
ต้องพยายามพาเขากลับมาแต่ทำได้หรือไม่ได้ต้องตาม
ต้องติดตาม
นี่
แน่
โอ้
หยอดแบบ
หยอดตลอดเลยนะคะแล้ว
เอ้ยไม่ได้
เยี่ยมจริงๆ
ตัวละคร ของพี่หมิวนะคะที่เล่นเป็นพัดเฟื่องใช่ไหมคะพี่หมิวเนี่ยต้องเล่นถึงสองยุคเลยทั้งยุคปัจจุบันแล้วก็ยุคอดีตด้วยยากไหมคะพี่หมิว
ค่ะ ค่ะก็ในปัจจุบันก็เป็นปัจจุบันของเราปกตินะคะแต่ตอนเข้าไปในยุคอดีตเนี่ยเราก็เป็นคนแปลกสำหรับคนในยุคนั้น
ปกติ ค่ะ อืม
แต่ว่าเรื่องราวในคนในยุคกรุงธนบุรีเนี่ยเราก็ใหม่สำหรับเราเหมือนกันว่าเราเข้ามาในอดีตจริงๆเหรอชีวิตความเป็นอยู่ที่เคยอ่านแต่ในหนังสือประวัติศาสตร์มันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอค่ะและโดยเฉพาะฉากชุดที่พี่ไก่เขาสรรหามานะคะผ้ายังทอพิเศษเลยฉากก็บันดาลขึ้นมาเป็นแบบเป็นตลาดในยุคนั้นน่ะนะคะก็น่าตื่นตาตื่นใจมาก
อืม ครับ
อ่า
ค่ะ
อืม ครับเห็นว่าเรื่องนี้มี ทั้งภพนี้แล้วก็ภพที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
สมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันแล้วก็มีเรื่องของภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งภาษาโบราณนี่ยากมากๆพี่วิลลี่อิจฉาเขาไหมครับที่ไม่ได้ไปอยู่ในยุคนั้นครับ
โอ้ ผมเนี่ยนะครับจริงๆผมอิจฉาที่ผมไม่ได้ไปในอดีตไปตามหาพัดเฟื่อง
อืม
ครับ
นะครับแต่พอผมเห็นบทการพูดแล้วเนี่ยนะครับผมดีใจที่ไม่ได้ไป เพราะบทยาวมากแล้วก็ยากมากคือตัวอย่างที่หมิวพอจะจำได้ไหมเวลาแบบว่าสมมติเขาเจ็บปวดรู้สึก
อืม
hurt อ่ะ
ค่ะ
hurt
ค่ะก็อย่างของพี่นกเนี่ยโหจะพูดยาวมากจะเวลาบรรยายอะไรนี่มันจะถ้าถึงความรักก็จะซาบซึ้งมากเลยนะคะ
อืม
ถ้าถึงความเจ็บปวดก็เจ็บปวดจนยอกย้ำปานว่าจะถูกเหยียบย่ำจนแหลกเหลวอะไรอย่างเงี้ยมันโด
โอ้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับพี่วิลลี่ลองสักประโยคครับ
น
ครับ
โอ๊ย ถ้าเป็นยุคนี้ต้องโอ๊ยเจ็บมาก
เรียบง่ายเรียบง่าย
เรียบง่ายครับ
นะครับ
สั้นเลยเขาบอกว่า
แต่อันนั้นของเขายาว
เคยอ่านข่าวของละครเรื่องนี้เขาบอกว่าแต่ละประโยคนี่คือ 4-5 บรรทัดเลยใช่ไหมคะพี่หมิว
ค่ะ
บทของพี่นกเนี่ยแบบ
อืม
ค่ะบท
ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะคะแล้วก็นอกจากเรื่องราวที่เข้มข้นแล้วเนี่ยแล้วก็กองทัพดาราที่ขนกันมาเล่นกันแบบแทบจะทุกคนเลยทีเดียวเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นทีเด็ดเลยด้วยก็คือเมื่อกี้พี่หมิวแอบหลุดมาแล้วคือเรื่องเกี่ยวกับฉาก
ค่ะ
โอ้โห
อลังใช่ไหมอลัง
เนรมิตขึ้นมาใหม่หมด
อืม
ค่ะ
เลยใช่ไหมคะ
ค่ะเรือโบราณทั้งลำใหญ่มันเริ่มเทิมไปรบกันอยู่บนเรืออย่างเงี้ย
อืม
ค่ะแล้วก็มีเป็นฉากตลาด
ฉากอันนี้ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่
สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะนี่ก็สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งนั้นเลยนี่ไง
หมดเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยหมดเลย
สร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยค่ะ
เขาก็ต้องไปเนี่ย
เนี่ยนี่คือบนเรือ
แล้วพอหลุดจากปัจจุบันไปสู่อดีตก็เนี่ยมีลงดำน้ำกันเล่นกันกระนี้กระด้านนางเอกอะนะฮะ
ครับ
<laughs> แล้วก็มีแบบว่าโอ้โหแต่ฉากเขาอลังการจริงๆครับถ้าย้อนกลับไป
ครับ
อืม
ในอดีตแล้วเนี่ย
อืม
แทบจะ ล็อกออกมาเลยว่าเป็นเมืองเลยนะฮะ
ครับ
โอ้โห
อืม
โอ้โห
อืม
ละครเรื่องนี้น่าดูมากๆนะคะ
ฮอลลีวูดเมืองไทยนี่เอง
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวต้องกลับมาคุยกันต่อนะคะถึงความสนุกสนานของละครเรื่องนี้แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักกันครู่เดียวค่ะ
ครับ ครับ